เคยสงสัยกันไหมครับว่าหุ้นที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดา และเราก็รู้จักกันดีอย่าง Mastercard เนี่ยจะมีโอกาสเติบโตเป็น สอง เท่าภายใน ห้า ปีได้จริงๆหรอ วันนี้เราจะมาถอดรหัสเบื้องหลังวิธีคิดนี้กันครับ ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป และนี่ไม่ใช่แค่การพูดคุยกันลอยๆนะครับ เพราะตัวเลขนี้คือจำนวนเงินจริง ๆ ที่นักลงทุนอย่างคุณโจเซฟ แคลสันเพิ่งตัดสินใจนำเข้าไปลงทุนในหุ้น Mastercard สดๆร้อนๆเลยครับ นี่คือคำถามที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ ทำไมถึงกล้าเอาเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ ไปใส่ไว้ในหุ้นที่ ถ้าดูจากกราฟแล้วเนี่ย ราคาแทบจะนิ่งสนิท ไม่ได้ขยับไปไหนเลยตลอดทั้งปีที่ผ่านมา มันมีอะไรที่เรามองไม่เห็นซ่อนอยู่กันแน่ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย มาดูกันว่าภาพที่ตลาดส่วนใหญ่มอง Mastercard นั้น มันอาจจะทำให้เราพลาดอะไรไปบ้าง คือถ้าเราไปถามคนทั่วไปว่า Mastercard ทำธุรกิจอะไร คำตอบส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องบัตรเครดิตใช่ไหมครับ เป็นบริษัทที่คอยเก็บค่าธรรมเนียมเวลาเรารูดบัตรซื้อของ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันเป็นแค่ส่วนเดียวจริง ๆ ของภาพทั้งหมด แต่ในมุมมองของคุณโจเซฟ คาลสัน เขาบอกว่า Mastercard ในวันนี้มันเป็นมากกว่านั้นไปเยอะแล้วครับ มันคือบริษัทเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ เป็นทั้งระบบปฏิบัติการด้านการค้าทั่วโลก เป็นบริษัทด้านความปลอดภัยไซเบอร์ และก็ยังเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านข้อมูลอีกด้วย ซึ่งมันเป็นภาพที่แตกต่างจากที่ตลาดส่วนใหญ่เข้าใจอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
เอาละครับ มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้ว เราจะมาเปิดดูห้องเครื่องของ Mastercard กัน ว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่กำลังขับเคลื่อนการเติบโตของบริษัทนี้อยู่เบื้องหลัง
ถ้าเราไปดูข้อมูลจากผลประกอบการไตรมาสล่าสุดนะครับ จะเห็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย นั่นก็คือรายได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่ได้มาจากการรูดบัตรอย่างที่เราคุ้นเคยกัน แต่มาจากส่วนที่เรียกว่าบริการเสริมมูลค่าหรือ value added services และนี่แหละครับ คือเครื่องยนต์ลับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วพอมาดูที่อัตราการเติบโตนะครับ ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลย ธุรกิจเดิมๆ อย่างเครือข่ายการชำระเงินเนี่ยเติบโตอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้เจ้าเครื่องยนต์ลับที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เติบโตถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ คือโตเร็วกว่าธุรกิจหลักเป็นเท่าตัวเลย ดังนั้นใจความสำคัญตรงนี้ก็คือ Mastercard ไม่ได้เติบโตเพราะว่าคนรูดบัตรเยอะขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่การเติบโตหลักๆ ที่น่าจับตามองเนี่ยมันมาจากธุรกิจสายเทคโนโลยี สายข้อมูล แล้วก็สายความปลอดภัยทางไซเบอร์ต่างหาก แล้วไอ้เจ้าบริการเสริมมูลค่าที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในส่วนนี้เราจะมาผ่าให้ดูกันทีละชิ้นเลยครับว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน ธุรกิจนี้เนี่ยเขายืนอยู่บน สาม เสาหลักที่แข็งแกร่งมากครับ หนึ่ง ก็คือเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ แล้วการป้องกันการทุจริต สอง คือเรื่องข้อมูลกับการให้คำปรึกษา และ สาม คือพวกโปรแกรมสะสมคะแนนต่างๆ ซึ่งทั้ง สาม อย่างนี้มารวมกันมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนในการเปลี่ยนย้ายหรือ switching cost ที่สูงมากๆทำให้ลูกค้าอย่างธนาคารเนี่ยหนีไปไหนได้ยากจริง ๆ ครับ มาดูเสาแรกกันก่อน เรื่องความปลอดภัย คือ Mastercard ไม่ได้แค่ทำตัวเป็นท่อส่งเงินนะครับ แต่เขาทำตัวเป็นเหมือนยามที่คอยเฝ้าระบบการเงินทั้งหมดเลย เขาใช้ เอ ไอ มาคอยตรวจจับธุรกรรมแปลก ๆ แบบเรียลไทม์จากข้อมูลเป็นพันๆล้านรายการ แล้วก็ยังขายโซลูชันด้านความปลอดภัยให้ธนาคารโดยตรงอีกด้วย และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่การคิดไปเองนะครับ เพราะนี่คือคำพูดจาก ซี อี โอ ของเขาเลย ที่ออกมาบอกในการประกาศผลประกอบการล่าสุดว่า บริษัทกำลังเปิดตัวโซลูชันใหม่ๆ ด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์อยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมาก เสาที่ สอง คือเรื่องข้อมูลครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า Mastercard เนี่ยมีข้อมูลการใช้จ่ายของคนทั่วโลกอยู่ในมือ ซึ่งมันเป็นขุมทรัพย์มหาศาลเลย เขาก็เอาข้อมูลพวกนี้มาทำให้ไม่สามารถระบุตัวตนได้ แล้วก็ขายเป็นข้อมูลเชิงลึกให้กับพวกร้านค้า ธนาคาร หรือแม้แต่รัฐบาล เหมือนมีบริษัทที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญเรื่องข้อมูลการจ่ายเงินโดยเฉพาะเลยครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้กลยุทธ์ของ Mastercard ต่างจากคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่าง Visa อย่างชัดเจน คือถ้า Visa เน้นเรื่องความใหญ่และความน่าเชื่อถือของเครือข่าย Mastercard จะพยายามเข้าไปคุยกับธนาคารในฐานะพาร์ทเนอร์ด้านเทคโนโลยีก่อนเลยครับ เขาจะบอกธนาคารว่าเรื่องหลังบ้านยุ่งๆทั้งหมด ไม่ว่าจะเรื่องการโกงเรื่องข้อมูลหรือโปรแกรมสะสมคะแนน เดี๋ยวผมจัดการให้ คุณไปโฟกัสที่ลูกค้าของคุณอย่างเดียวพอ นี่คือเกมที่เขาเล่นครับ พอเราเข้าใจแล้วว่าธุรกิจข้างในมันแข็งแกร่งขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันจะกลายเป็นผลตอบแทนให้นักลงทุนได้ยังไง ส่วนนี้เราจะมาดูตัวเลขกันบ้าง โดยอิงจากวิธีคิดของคุณโจเซฟ คาร์ลสันนะครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ ห้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่คืออัตรากำไรจากการดำเนินงาน พูดง่ายๆก็คือมีรายได้เข้ามา ร้อย บาท บริษัทสามารถทำกำไรจากการดำเนินงานได้เกือบ หกสิบ บาทเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ อยู่ในระดับท็อปของโลกธุรกิจเลยก็ว่าได้ แล้วพอมาดูบรรทัดสุดท้ายกำไรสุทธิก็ยังเหลือถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าโมเดลธุรกิจของเขานั้น มันมีประสิทธิภาพขนาดไหน คือทำธุรกิจได้กำไรสูงมากจริง ๆ ทีนี้คุณคาร์ลสันเขาก็เลยลองทำแบบจำลองขึ้นมาดูครับ เป็นสถานการณ์สมมุตินะครับ ว่าถ้าสมมุติแบบระมัดระวังเลย ให้กำไรต่อหุ้นโตแค่ปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และในอีก ห้า ปีข้างหน้า ตลาดให้ค่า พี อี ที่ สามสิบห้า เท่า ผลลัพธ์ที่คำนวณออกมาเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาหุ้นจะโตเป็น สอง เท่าได้เลย แต่ต้องย้ำแรงๆเลยนะครับว่านี่เป็นแค่แบบจำลองเพื่อใช้ประเมินความเป็นไปได้เท่านั้น ไม่ใช่การการันตีอะไรทั้งสิ้น บทสรุปจากแบบจำลองนี้ก็คือ มันกำลังบอกเราว่า ราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สะท้อนศักยภาพการเติบโตและกำไรที่สูงมากของบริษัทได้ทั้งหมด หรือพูดอีกอย่างก็คือ มันอาจจะมีช่องว่างระหว่างราคา กับมูลค่าที่แท้จริงซ่อนอยู่ครับ โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมารวบตึงแนวคิดทั้งหมดนี้ให้เห็นเป็นภาพเดียวกัน สไลด์นี้อธิบายสถานการณ์ได้ดีมาก ๆ เลยครับ คือตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย ราคาหุ้นมันนิ่งสนิทเลย เพราะกระแสทั้งหมดไปอยู่ที่หุ้น เอ ไอ แต่ในขณะเดียวกันพื้นฐานของธุรกิจ Mastercard กลับเติบโตขึ้นเรื่อย ๆ กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จนตอนนี้มันอาจจะเกิดภาวะที่ราคายังอยู่กับที่ แต่มูลค่ามันวิ่งนำไปแล้ว ซึ่งนี่แหละครับ คือจังหวะที่นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าเขามองหา งั้นสรุปเป็นข้อ ๆ อีกทีนะครับ หนึ่ง. ตลาดส่วนใหญ่มองว่านี่คือบริษัทบัตรเครดิต สอง. แต่ความจริงคือมันเป็นบริษัท Tech slash Data slash SaaS ที่โตเร็วมาก สาม. ธุรกิจที่ซ่อนอยู่นี้มีทั้งกำไรและการเติบโตที่ดีกว่าธุรกิจเดิม และ สี่. การที่ราคาหุ้นยังไม่ไปไหน มันก็เลยอาจจะเป็นโอกาสที่ดีนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปลองคิดกันต่อครับว่า นอกจาก Mastercard แล้ว มันยังมีบริษัทใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดี บริษัทไหนอีกบ้างที่ข้างนอกดูเป็นธุรกิจแบบหนึ่งแต่ข้างในกลับมีเครื่องยนต์ทำเงินที่ทรงพลัง อีกอย่างซ่อนอยู่ที่ตลาดโดยรวมอาจจะยังมองข้ามไปเหมือนกัน